<laughs> นี่เนี่ยแสบงงเลย อะไรวะอะไรมือน้อยๆจากไหนเนี่ย <laughs> นะนะนะ อ่ะ ไม่ออกไปเล่นกับลุงต่อลูกไปเร็วเร็วเร็วลุงเอ้ยลุงแชบ เล่นเศษกระดาษแล้วลูกเออ ลุงแสบมาเล่นกับหลานเร็วลุงแสบออกมาเร็ว อ่ะแสบมาเล่นกับกับหลานเนี่ยนี่นะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห หนูแสบก็เล่นกับพ่อแบบนี้แหละตอนเด็กๆก็เล่นนิสัยเป็นแบบนี้ เออ โอ้โห เบาๆแสบเบาๆ ดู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  เล่นเบาๆครับ ก็จริงๆแสนแสบก็เล่นกับลูกกับตัวเล็กก็ตั้งเด็กๆก็เล่นอย่างนี้แหละตัวเล็กก็เล่น พี่อ้วนก็เล่นนี้พี่ส้มพี่เทาเล่นอย่างนี้ ตัวเล็กก็เล่นอย่างนี้ โอ้ก็ตกใจว่า พอแล้วแสบพอแล้วแสบ ใจเย็นใจเย็น เขาเล่นแล้วเขาคึกนะแสนแสบเนี่ย ตัวเขาเริ่มเลยดูดูเขาเล่นเป็นแนวน้อยเลยอ่ะ ยังไงครับแสบ ดูแสบกลับห้องมาแล้วไม่งั้นเล่นกันสนุกเลย นี่ <laughs> ท้ายปัดเลย เออ พี่อ้วนเล่นอะไรคะ ไหนฝนก่อนกล่องฝนกล่องโชว์พ่อสิ ฝนเลยฝนเลย พี่อ้วนชอบกล่องค่ะ อ่ะทุกคนมามุงในกันครับ อ๋อมุงพี่อ้วนพี่อ้วนหนาวเลยลูกพี่อ้วนเขาพี่อ้วนเขาชอบเป็นหลบ โอ้ชอบไปนอนในใต้นี่เนาะ ใต้ผ้าใต้อะไรมันมามาไปบีบฉี่กับลูกไป พี่อ้วนจ๋าไปบีบฉี่ไปลูกไป เออในนี้หนูก็ไม่นอนอ่ะปกติเขาจะนอนในนี้ ชมวิวชมวิว ครับตาหวาน ตั้งแต่โอ้สามเกลอที่เขาไม่อยู่ไกลกันเลยนะน้ำตาลกับตาหวานเนี่ย หนูโก้ไปห้องโนนนะครับไปปล่อยเขาไปไปลูกไป ตัวดำนี้ไม่ธรรมดานะครับนี่วิ่งเล่นซน ดูดิไม่รู้ว่าเป็นโรคหัวใจ ถั่วดำเอ้ยลงมา <laughs> เออลงมาเออวันนี้มาหาพ่อมามากินยาเร็วๆครับ ถั่วดำวันนี้ค่ะ เรียกไม่มาเลยนะคนเนี้ย น้ำตาลไปตามถั่วดำมาหน่อยค่ะ เสื้อหล่นไปครึ่งตัวแล้วมันนี่ที่ลูกแขนหลุดน่ะ ตัดเล็บค่ะตัดเล็บนี่ตัดเล็บเล็บ ไม่ไหวนะเพราะว่า แต่ละคนนี่ทำผมแบบเจ็บ ต้องจับตัดเล็บกันแล้ว มีเวลาจับตัดเล็บดีกว่า มา ที่ว่านี่คนแรกเลยพี่อ้วนกับถั่วดำเนี่ย แล้วก็ ที่จริงต้องตัดทุกตัวแหละตัวละสู้จะไม่บาดเจ็บแต่แสนแสบคงจะยาก ไม่เป็นไรลูกพี่อ้วน อย่าข่วนพ่อนะเออ ต้องตัดเล็บลูกไม่ไหวเนี่ยดูโดนพ่อพ่อโดนหนูข่วนเนี่ยฟู ทุกทุกวันเลยแผลเต็มตัวเลยลูกนะคะ พ่อตัดเล็บลูกเลยนะคะตัดไปได้ข้างนึงแล้วอ่ะข้างนี้ลูก ปึ๊บนี่แป๊บเดียวเห็นไหมคะ เดี๋ยวทุกคนอื่นก็ตัดลูกใครตัดได้ก็จับตัดหมดแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว บางทีก็ปีนหลังเราอย่างเงี้ย โอ้นี่ชอบปีนหลัง เดี๋ยวสบายเลยหนูแต้มนอนในกล่องสบายเลยค่ะ พี่บ๊อบพี่บ๊อบ ใคร โอ้สบายเลยครับพองเป็นยองยาย น้ำตาลตาหวานนี่สามเกลอพี่น้องกันเราไม่เคยทิ้งกัน อ้าวเสื้อหลุดไอ้หลุดอีกแล้ว โก้อยู่กับพี่หนูแสบห้องโน้น <laughs> ฮะโก้ตามพี่หนูแสบมา อืมครับ